สวัสดีครับผม วันนี้เราก็จะมาอ่านมังงะอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราก็จะมาอ่านมังงะที่มีชื่อเรื่องว่า กลับบ้านได้แล้วนะครับ คุณอาคัตสึ ตอนที่ 19 นะครับยังไงก็ขอฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ส่วนลิงก์ผู้แปลก็อยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ วันนี้ผมมีไข้ ก็เลยได้หยุดโรงเรียนละ แต่ก็นะ มันก็ วันนี้เธอคงยังไม่รู้ว่าผมไม่อยู่ที่โรงเรียน เพราะผมไม่ได้บอกเธอไว้ และผมค่อนข้างมั่นใจเลย ว่าวันนี้เจ๊แก คงไม่มีทางมาแน่นอน เลยล่ะ เอ๊ะ วันนี้หมอนั่นลาหยุดงั้นเหรอเนี่ย ได้นอนซมอยู่ในห้องคนเดียวอย่างปวดใจเลยครับผม แต่ผมว่ามันก็ยังดีกว่าให้คุณอาคัตสึมานะ 10 นาทีต่อมา เอ๊ะ นี่นายไม่ได้ไปโรงเรียนหรอกนะเนี่ย ฉันไม่รู้มาก่อนเลยอะ เพราะฉันเอาแต่นอนอยู่ในห้องพยาบาลตลอดเลยอะ พูดอะไรของนาย ฉันจะหยุดแล้วนะ ก็นั่นแหละคุณอาคัตสึ ผมอยากให้คุณกลับไปก่อนนะ เดี๋ยวคุณจะติดไข้จากผมเอานะ ครับ เอ๊ะ หรือว่าเธอจะอยู่ดูแลเรานะ เพราะเธอเห็นว่าเราไม่สบายหรือเปล่านะ อ้าม โจ๊กพร้อมแล้วนะ เดี๋ยวฉันจะเช็ดตัวให้นายเอง ความคิดชั่วขนาดหนึ่ง อ่ะ ถ้าฉันติดไข้จากนาย ฉันก็จะได้ไม่ไปโรงเรียนยังไงล่ะ ปะโถ ผู้หญิงคนนี้มันแย่ที่สุดเลยเว้ย โคตรเหนื่อยเลยเว้ยกู จะกลับไปสักวันมันจะเป็นอะไรไหมเนี่ย ไอ้เรามันก็โง่ไปเองที่ไปเผลอหวั่นไหวไปกับเธอน่ะ การจะติดไข้คนป่วยเนี่ย มันต้องทำยังไงกันนะเนี่ย นี่เธอจะจริงจังแบบนี้จริงๆเหรอวะเนี่ย การจูบมันจะใช้ได้ดีมากที่สุดงั้นเหรอเนี่ย เอ๊ะ มันเว็บไหนวะนั่น นี่นายก็รู้นี่นา ว่าฉันอยากจะอยู่โรงเรียนมากแค่ไหนน่ะ นี่เธอจะจูบเราจริงหรือฟะเนี่ย นี่คุณอาคัตสึ คุณพูดอะไรอยู่ครับนั่น ก็มันเขียนบอกอยู่นี่ยังไงล่ะ โนโน ก็นั่นแหละ ผมถึงได้ถามมันยังไงล่ะ เอาเฮ้ย เจ๊แกเอาจริงหรือวะเนี่ย นี่เธอกำลังจะจูบเราจริงๆหรือวะเนี่ย เอ๊ะ นี่เจ๊แกกำลังสนุกกับ reaction โง่ๆของเราอยู่งั้นเหรอวะเนี่ย โอ้ นี่นายอยากจะจูบฉันขนาดนั้นเลยเหรอวะเนี่ย แต่ว่าฉันก็คิดว่าบางทีเราก็ไม่ควรจูบกันตอนนี้หรอกนะ ถ้าเราอยู่ใกล้ๆกันมันก็อาจจะมีโอกาสติดก็ได้นะ เอาล่ะ เอาอันนี้เลยนะ ครับ แล้วมันก็จบลงแล้วนะครับ จบแบบเรียกว่ายังไงล่ะ ผมบอกเลยว่ามันต้อง นานี่ แบบนี้ก็ได้หรือ